Multiverse หรือว่าโลกคู่ขนานมีจริงไหม หรือว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในโลกต่างมิติกันแน่ ช่วงนี้เชื่อว่าหลายๆ คนต้อง hype คำว่า multiverse แน่ ๆ เพราะว่าหนัง Doctor Strange in the Multiverse of Madness กำลังเข้าโรงนะคะ พรุ่งนี้เราก็จะไปดูเหมือนกัน ใครรู้แล้วเนี่ย ห้าม spoil นะ จริง ๆ หนังเกี่ยวกับ multiverse เนี่ยไม่ได้มีแค่ มาเวล นะ เขาเล่นกันมานานแล้วแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ The Flash Star Trek Source Code หรือว่าเรื่อง The One ตั้งแต่ออยเด็ก ๆ เนี่ยก็ดูมาอยู่เรื่อยๆนักวิทยาศาสตร์บางคนเนี่ยก็เชื่อเรื่องนี้
นอกจากว่านี่จะเป็น multiverse
แต่ว่าบางคนก็ไม่เชื่อเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้เราไปเจาะเรื่องนี้กันค่ะ
Time travel!
ทีนี้เรามาดู Concept ของ multiverse หรือว่าพหุภพกัน Multi ก็คือพหุ โลกที่เราอยู่กันเนี่ยก็คือ Universe Uni ก็คือเอกภพ จริง ๆ แล้วไอเดียเรื่องของ multiverse เนี่ยถูกบันทึกไว้ตั้งแต่สมัยกรีกโบราณแล้ว โดยมีการเสนอว่าโลกคู่ขนานที่ไม่มีที่สิ้นสุดเกิดจากการชนกันของอะตอม แต่คำว่า multiverse เนี่ยเพิ่งจะถูกนำมาใช้ครั้งแรกในนวนิยายทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็ในทางฟิสิกส์ในปี หนึ่งเก้าหกสาม ซึ่งนวนิยายทางวิทยาศาสตร์เนี่ยชื่อว่า Thunderworld โดยไมเคิลมอร์คอกนะคะ ใครอยากดูเนี่ยก็ลองเอาไปหาอ่านได้ จริง ๆ เรื่องของ multiverse เนี่ยอยู่ในหลายศาสตร์มากไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์ ดาราศาสตร์ ปรัชญา จิตวิทยาอะไรมากมายเลย แล้วก็มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันนะ ไม่ว่าจะเป็นเอกภพคู่ขนาน มิติคู่ขนาน โลกคู่ขนานอะไรมากมาย แต่จริง ๆ แล้วทั้งหมดเนี่ยก็คือเรื่องเดียวกันหรือว่าเรื่องที่คล้ายกัน ทฤษฎีเกี่ยวกับ multiverse เนี่ยจริง ๆ มันมีเยอะมากสเปะสปะไปหมด แต่ว่ามันมีนักฟิสิกส์คนหนึ่งที่เขาได้จัดระบบจัดระเบียบทฤษฎีต่างๆ เนี่ยออกมาเป็น สี่ เลเวล แล้วก็เป็นที่โด่งดัง เป็นที่กล่าวถึงค่อนข้างเยอะ วันนี้ออยเลยจะมาเล่าทฤษฎีนี้ให้ฟังค่ะ อย่างที่ออยบอกว่ามี สี่ เลเวล เรามาเริ่มจากเลเวลหนึ่งก่อน อย่างที่เรารู้กันว่าจักรวาลเนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งจักรวาลที่เราอยู่เนี่ยมีกาแล็กซี่ มี Milky Way อันเนี้ยเป็นแค่ส่วนที่เราสามารถ observe ได้ แต่มีอีกมากมายที่เราไม่สามารถไปถึง เหมือนกับการที่เราต่อจิ๊กซอว์แล้วก็ต่อต่อต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่ว่าจิ๊กซอว์ piece ที่เราอยู่กันบนโลกเนี่ยมันอาจจะมีชิ้นใดชิ้นหนึ่งก็ได้ที่อาจจะเหมือนกันเป๊ะๆในความกว้างใหญ่เนี่ย ซึ่งโลกที่เหมือนกับเราจิ๊กซอว์ชิ้นที่เหมือนกับเราเนี่ยก็จะมีกฎทางกายภาพต่างๆที่เหมือนกับเรา อย่างเช่นจุดเดือดเหมือนกัน จุดแข็งเหมือนกันเป็นต้นค่ะ
That is America's ass.
ต่อไปเรามาดูเลเวลสอง อันนี้คล้ายกับเลเวลหนึ่งเลยนะ แต่ว่าจะเป็นจักรวาลที่มีค่าคงที่ทางกายภาพต่างกัน ยังคงเป็นความเชื่อที่จักรวาลและอวกาศขยายตัวอย่างไม่มีที่สิ้นสุด นักวิทยาศาสตร์เขามองว่าการระเบิดของบิ๊กแบงอวกาศมีการผันผวนอย่างรุนแรง ต่างจากอันแรกเนาะที่คล้ายๆเป็นไข่ดาว แต่อันเนี้ยจะเป็นเหมือนน้ำเดือดเป็นฟองผุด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 ออกมา แล้วฟองผุดๆนั้นเนี่ยก็จะแตกออกเป็นจักรวาลต่างๆ ทำให้ระหว่างนั้นถ้าเกิดมันมีความผันผวนของควอนตัมมากพอเนี่ยจะทำให้บางส่วนหลุดออกมาเป็นควอนตัมโฟมที่ขยายตัวเป็นอีกเอกภพ ซึ่งในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็อาจจะมีค่าคงที่ทางกายภาพที่แตกต่างกัน
เพราะเรื่องนี้มันเกิดกับผม นั่นหมายถึงมันเกิดขึ้นกับคุณใช่ไหม
ต่อไปก็คือเลเวลสาม โลกหลายใบในมิติควอนตัมหรือว่าทฤษฎี Many Worlds โดยบอกว่าอาจมีอีกเอกภพหนึ่งที่คล้ายกับเอกภพที่เราอยู่ตอนนี้ แต่ว่าคนละสถานการณ์กัน ก็เลยสันนิษฐานกันได้ว่าอาจมีเราอีกคนที่อยู่ในโลกอีกใบหนึ่งในห้วงเวลาที่แตกต่างกัน ซึ่งโลกใบนั้นเนี่ยไม่ใช่โลกจริง แต่เป็นโลกที่เกิดจากความน่าจะเป็นเมื่อเราตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ในไทม์ไลน์ที่มันดำเนินไปเนี่ยบางทีมันก็จะเกิดการแตกกิ่งก้านในการตัดสินใจหรือว่าเกิดอะไรบางอย่าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วความจริงเนี่ยก็จะมีเพียงหนึ่งเดียวในการตัดสินใจของเราหรือว่าในสิ่งที่มันเกิดขึ้น เส้นที่แตกแขนงออกไปเนี่ยก็จะค่อยๆเลือนจางหายไป ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับหนังมาเวลแล้วเนี่ยก็เหมือนตอนที่ doctor strange เข้าฌานไปมองการต่อสู้กับธานอสกว่า สิบสี่ ล้านแบบ ใน สิบสี่ ล้านแบบเนี่ยสุดท้ายแล้วก็มีความจริงเพียงหนึ่งเดียวที่มันเกิดขึ้นจริงๆ ส่วนอีกหลายๆแบบอีกหลายล้านแบบที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อมันไม่ได้เกิดขึ้นแล้วมันก็จะสิ้นสุดลงแล้วก็จางหายไป มาถึงเลเวลสี่ก็คือการประกอบกันแบบขั้นสุด ในเมื่อกี้ออยบอกไปใช่ไหมว่าสุดท้ายแล้วความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว แต่สำหรับเลเวลสี่เนี่ยเมื่อเราตัดสินใจอะไรไปแล้วเนี่ยเส้นโครงข่ายที่ก่อนเราจะตัดสินใจหรือว่าความเป็นไปได้เนี่ยมันจะยังไม่หายไป ต่อให้ doctor strange เลือกทางนั้นแล้ว ทางอื่นๆที่อาจจะเป็นไปได้เนี่ยมันก็จะยังอยู่เหมือนกัน ซึ่งมันก็จะเกี่ยวกับทฤษฎีโลกคู่ขนานที่ในเวลานี้อาจจะมีออยแบบ infinity ไม่ว่าจะเป็นออยแบบเกรี้ยวกราด ออยทรงเนิร์ด ออยทรงที่สวยกว่านี้ หรือว่าออยทรงที่เรียนเก่งกว่านี้ก็เป็นได้ค่ะ ฟังดูหลุดโลกเลยเนาะ แต่เชื่อไหมว่าสตีเฟนฮอว์กินเนี่ยก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเขาได้เขียนผลงานชิ้นสุดท้ายว่าเมื่อจักรวาลในระยะแรกเกิดการขยายตัวออกไปในทุกทิศทางอย่างเร็วในระดับ superfast นั้น มันอาจจะเกิดจักรวาลอื่นๆผุดขึ้นมาตามด้วย จนในที่สุดแล้วอยู่ในสภาพของ multiverse หรือพูดอีกอย่างหนึ่งได้ว่าฮอว์กินเขากำลังเสนอว่าจักรวาลของเรานี้เป็นเพียงหนึ่งในจักรวาลคู่ขนานเท่านั้น ซึ่งเป็นจักรวาลคู่ขนานที่มีจำนวนมหาศาลเป็นอนันต์เลย เป็น multiverse ที่มีลักษณะคล้ายกับ fractal เลยค่ะ คณิตที่เกิดขึ้นซ้ำในทุกหน่วยวัดทุกมิติ หลังจากที่ทุกคนฟังมาแล้วก็คงสงสัยใช่ไหมว่าเราจะสามารถพิสูจน์ได้ไหมว่าดินแดนเหล่านั้นมิติเหล่านั้นมีอยู่จริง ราวๆปี สองพันสิบ เนี่ยมีนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าสตีเฟนเขาได้อ้างว่าใช้ข้อมูลรังสีไมโครเวฟพื้นหลังของเอกภพเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่าเคยมีการชนกันของจักรวาลคู่ขนาน แต่ว่าหลังจากนั้นก็ได้มีการใช้ข้อมูลเหมือนกันแต่ว่าละเอียดกว่าดีกว่าเดิม ผลออกมากลับบอกว่าไม่มีร่องรอยการชนกันอย่างที่ว่ามาเลย และในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยก็มีนักฟิสิกส์ที่พยายามทดลองยิงอนุภาคนิวตรอนให้ทะลุกำแพงที่ตั้งใจไม่ให้มันผ่านไปได้ ทางเดียวที่จะผ่านได้ก็คืออนุภาคนิวตรอนเนี่ยจะต้องสั่นรุนแรงมากจนหลุดเข้าไปอยู่ในอีกเอกภพคู่ขนาน สักแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมา แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีรายงานความคืบหน้าอะไรออกมานะคะ ไม่รู้ว่าผ่านได้หรือเปล่า สงสัยจะไม่ได้มั้ง ส่วนตัวคิดว่าการพิสูจน์ว่า multiverse มีจริงหรือไม่มีจริงเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เราไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันมีจริง และในทางกลับกันเราก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันไม่มีจริงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่นักวิทยาศาสตร์มากับทฤษฎีมากมายก่ายกองเต็มไปหมดเนี่ยไม่สามารถบอกได้ว่ามีจริงหรือไม่จริง
บ้าหรือเปล่าเนี่ย ได้ดูหนังเยอะไปแล้ว
ส่วนเรื่องการเดินทางข้ามจักรวาลการที่เราจะไปเจอตัวเราอีกคนเนี่ยมันมีอีกทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจก็คือทฤษฎีรูหนอนที่ออยเคยพูดไปในคลิปของเรื่องเทนเน็ตการย้อนเวลาหาอดีตอยู่แล้วถ้าเกิดเราย้อนเวลาหาอดีตผ่านทฤษฎีรูหนอนเนี่ยเราก็อาจจะเจอตัวเราอีกคนนึงใช่ไหมแต่สุดท้ายแล้วทฤษฎีรูหนอนนี้ก็ยังไม่มีการพิสูจน์ว่าเป็นไปได้หรือว่าพิสูจน์ว่าเป็นความจริงอยู่ดี
ติดต่อกับตัวเองเหรอที่รัก
ใช่
ทั้งหมดทั้งมวลที่ออยพูดมาในวันนี้นักวิทยาศาสตร์นักฟิสิกส์ที่เขาไม่เชื่อเนี่ยเขาก็เลยมองว่าเป็นเรื่องของปรัชญามากกว่าเรื่องของวิทยาศาสตร์นะแล้วก็ยังมีอีกบางเรื่องที่คนโบยไปว่าเกี่ยวกับ multiverse อย่างเช่นเรื่องของผีบางคนก็อาจจะคิดว่าเป็นการทับซ้อนของคนในต่างมิติของคนที่ได้เสียชีวิตไปแล้ว
See you on the other side.
On the other side.
หรือว่าเรื่องของเดจาวูที่บางทีเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันเคยเกิดเหตุการณ์นี้มาแล้ว เราเคยตัดสินใจเรื่องนั้นๆมาแล้ว อาจจะเป็นการเชื่อมกันของเราในอีกมิติหนึ่งก็เป็นได้ แต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่มีการพิสูจน์นะคะ ออยก็ยังไม่เคยเห็นผีเหมือนกัน วันนี้จะเห็นไหมนะ วันนี้จะเห็นไหมนะ <laughs> ล้อเล่นนะคะ ไม่ต้องมานะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วถ้าเกิดเราตีความ multiverse เป็นแบบไม่ใช่ทางฟิสิกส์แต่เป็นเรื่องของดิจิทัลเรื่องของโลกออนไลน์ล่ะ จริงๆแล้วเราทุกคนเนี่ยก็มีตัวตนอีกตัวตนหนึ่งอยู่ในโซเชียลมีเดียอยู่แล้วใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Account โซเชียลมีเดียที่เราสามารถสร้างขึ้นได้หลายๆ Account หรือว่า Metaverse ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยเราก็อาจจะมีตัวตนเราอีกตัวตนหนึ่งอยู่ใน Metaverse ในอนาคตเราอาจจะมีการอัปโหลดสมองเข้าไปได้ โดยที่เราไม่ต้อง control ก็คือเป็นตัวเราอีกคนหนึ่งที่มีสมองเหมือนเราแล้วก็อยู่ในนั้นเลย อย่างตอนนี้ออยก็เล่นเกมอยู่หลายเซิร์ฟเวอร์นะคะก็จะเป็นออยหลายๆคน ก็อย่างที่พี่เฟื่องเคยบอกว่าในอนาคตเราอาจจะมีจักรวาลคนละใบที่เราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะไปท่องใบไหน แล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างคิดว่า multiverse มีจริงหรือเปล่า มีเราอีกคนที่เหมือนกันหมดทุกอย่าง แต่ว่าก็มีความแตกต่างกันไปตามการตัดสินใจของเรา หรือว่าเพื่อนๆเคยอ่านเรื่องเกี่ยวกับ multiverse เคยดูการ์ตูนเกี่ยวกับ multiverse ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้าง เชื่อหรือเปล่าว่า multiverse มีจริง เชื่อหรือเปล่าว่ามีเราในอีกมิติ มีเราในอีกไทม์ไลน์หนึ่งอย่างออยเนี่ยบางทีออยก็เชื่อนะว่าการตัดสินใจของออย ถ้าเกิดออยตัดสินใจอีกแบบหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะมีออยเป็นอีกคนหนึ่งเหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆมีทฤษฎีที่น่าสนใจ หรือว่าเคยดูหนังเคยดูอะไรเกี่ยวกับ multiverse เนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยีอย่าลืมมาแชร์กันนะ สวัสดีค่ะ